ก็สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่น Stickman Party นะในโทรศัพท์นะครับ ถ้าเกิดได้เสียงรบกวน แต่อย่างใดก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะเพราะอัดอยู่ในบ้านนะครับ อัดคลิปอยู่ในบ้าน ก็วันนี้มีแขกรับเชิญด้วยนะถ้าเกิดเล่นคนเดียวก็จะเหงาอ่ะ เออน้องผมมันคือใบไฮนะครับ เออเขาจะมาเล่นด้วยนะเขาอาจจะ พูดแบบพูดน้อยนะเพราะเขาไม่เคยลง เขาเลยไม่เคยออกออกใน ยูทูบ นะครับ ก็แบบ ก็อย่าไปสนใจเลยนะผมได้สิบห้าบาทโห ก็เริ่มเกมเลยแล้วกันนะเอาเป็นนี้ สองคนนะอ่าแล้วก็ เป็นแบบนี้เอาเก้าเลย แรนดอมด้วย อืม ระเบิด อาร์ พี จี เหรียญแล้วก็ ยานะครับ อ่า ไปมาด้วย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วระเบิดระเบิดโอ้ยโอ้ไม่ไม่ไม่นี่เนี่ยเขียวไป เอาเหลือง เหลือง โอ้ โอ้ยไอเหลือง อืม ไงไงน้อง <laughs> โอ้ทันได้ไงวะ เอา มาดิมาดิดักดักนี่ไงวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งวิ่งโอ้จูบโอ้เอา ได้ เฮ้ย เออ ชนะได้ไงเนี่ย ได้สอง มาได้สาม ศูนย์ครับ มาได้หนึ่ง เออจังหวะนี้ก็แบบ มาแล้วเกมที่สอง อาร์ พี จี ถ้าเรากดคลิปตรงตรงสีแดงทีก็จะยิงครับ มีมัมมี่ด้วยยิงไปสีเหลือง เอายิงเอาไงยิงไปดิ <laughs> โอ้ย เฮ้ยพูดบ้างดิพูดบ้างดิ
อืมไม่อยากพูด
ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงเปล่า <laughs> มัมมี่โอ้ยโอ้โหเต็มหน้าเลย เอ้ามัมมี่แม่งชนระเบิด มีอุ้ยไอเหลือง เอาตายอ่ะ <laughs> ตายแล้วตายแล้วอ่ะ วันนี้ก็ ยิงสะท้อน โอ้โคตรแม่น เป็นไงความแม่น เอ้าโอ้ยเอาหัวจะตาย ไอ้เขียวไอ้เขียวเลือดหมดแล้วไอ้เขียวเอาไม่ใช่ไอ้เหลืองดูผิด ไม่อ้าว ตาย โอ้ ตาย ร้อยมันเด่นครับ ยิงโดนไหม พวกบทพวกนี้มันเล็งแม่นครับมันก็โดน <laughs> ตาย โฆษณาอะไรเนี่ย ปิดเพลงหมดเลย กด R <laughs> อาปาก อ่าเลือกลองต่อไปครับ ได้หนึ่ง อ่าได้ศูนย์ อ่าได้สอง ได้สามไอ้เหลืองมันนำแล้ว มาด่าน ด่านสาม นี่ไงความไวไวของผมแล้ว เอ้า <laughs> โดนระเบิดติดลบเลยโอ้โหย เอาไอ้เหลืองมันล็อกเป้าแล้วเหลืองโป เอาไอ้เหลืองแก้ว โอ้โหดูดิ เอาติดลบไปดิ อืมเพิ่มมาหนึ่งเพิ่มมาหนึ่ง เพิ่มมาหกแล้วเพิ่มมาหกแล้ว อุ้ยเจ็ด อืม อืมโอ้โหเหลืองมันล็อกเป้า เอา แพ้ได้ไงเนี่ย โอ้ย ได้หนึ่งเลย ได้สาม ได้ศูนย์ได้สามมันนำแล้วทำไมเราได้คะแนนน้อยจัง อย่างเงี้ย มันติด โอ้ไม่ได้ได้แค่ยี่สิบ โอ้ยคนน้อยดิ จังหวะนี้ ก็นำไปเขียวอยู่ นำไปเขียวก็ยังดีวะ โอ้ดูดูดิ โอ้หนึ่งร้อยทำได้ไงเนี่ย ไอ้น้อง นี่ <laughs> ได้หกพันได้ดับสองก็ยังดีวะ โอ้โหได้หนึ่งร้อยอ่ะ
อย่างเห็นได้ชัดคือกลุ่มผู้ป่วยติดเชื้อแบบไม่แสดงอาการ
อือหือ
ที่ ถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่มีเพียงยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นายแพทย์วิชาญ ปาวัน ผู้อำนวยการสถาบัน
จังหวะนี้ มาแล้ว
ควบคุมโรค
โอ้ย
ระบุว่าสำหรับการแพร่ระบาด
ตุ้ม
กรุงเทพมหานครครั้งนี้เกิดขึ้นในสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะ
ตายแล้วเหรอ
ที่มีความเชื่อมโยงกับจังหวัดสมุทรสาครรวมทั้งสถาน
ตายหาไปแล้ว
จากกรณีนี้ทำให้เกิดกลุ่มผู้ป่วยเฝ้าระวังกลุ่มใหม่ที่อาจกระจายเชื้อไป
เอาเอา ผักเออ ชนะ
ที่เราจะมอนิเตอร์กันทุกๆวัน
ชนะไปแล้ว
สำคัญนอก
ได้เก้าครับ
นะครับผม
ได้ศูนย์ตายคนแรก
การดูแลผู้ที่เรียกว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
ได้สองอันนี้ได้หนึ่งเท่าผมอ่ะ
กลุ่มนี้ สำคัญมากนะครับเพราะกลุ่มนี้มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อนะฮะแล้วก็ไปนำเชื้อไปติดกับคนอื่น
เฮ้ย อุ้ยดัดมันอยู่วะ จังหวะนี้ เอาเว้ยอ้อ
โดยในสถานประกอบการก็คือกลุ่มนี้นะฮะดังนั้น
ลงไปแล้วเอาเว้ยมันขึ้นมาได้ไงเนี่ยเอา
ทุกสถานที่เราจะ ต้องไปค้นหาว่ามีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่อยู่ในบ้าน
เฮ้ยไอ้เหลือง เกือบ ไอ้ปลาใส่เหลืองไม่โดน
ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงในที่
โอ้
ก่อนนะครับผมกลุ่มนี้จะต้องได้รับการ
เฮ้ย ดีเลยดูไปแล้วดูไปแล้วเฮ้ย
ต้องได้รับการ
เฮ้ย
แยกกัก
เอา
นะครับผมตามมาตรฐานคือต้องกักตัวไว้อยู่ที่บ้าน
อะไรเนี่ย เอา เอา โอ้ยอย่าเล่นอย่างนี้ดิ
เป็นที่เรา
อ้าวเล่นอย่างนี้ไหม
ก็สามารถ
นี่ไงโดนไปดิ
ควบคุม
แล้วอะไรเนี่ย
การระบาดของโรคข้างในได้นะครับ
เวียงนู
ขณะที่วันนี้กรุงเทพมหานครมีผู้ป่วยรายใหม่
ไม่เอา มา <laughs> โคตรง่ายเลย
ทำไมเราต้องตายก่อนนะ
จิ๊บได้สามอะครับอันได้สี่ ร้องไห้แว่แว่เป็นเด็กทารก เป็นยกย้ายยกย้าย อันนี้กระโดด โอ้รถ ไปตรงนี้ ดิฟไม่ดิฟครับ <laughs> ไม่ดิฟครับถ้าเกิดดิฟมันจะช้านี่เล่น เล่นอย่างนี้เลย เล่นเล่น เล่นทางลัด เอาไว้หยุดรถรถเป็นไรเนี่ย ไม่ดิฟครับถ้าเกิดดิฟแล้วอ่ะดิฟโชว์หนึ่งทีนี่ดิฟ อ่ะดิฟ ดิฟยากเนี่ยอ่ะดิฟโอ้โหดิฟไม่ได้ดิฟ เอ้ย เอาเอารถเอารถ เอารถรถ ไอ้นี่ก็ตามว่ะเอาชนไปดิเอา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 อะไรเนี่ย
รับมือ
จะชนะไหมอ่ะ
เอ้ยแต่ได้ที่หนึ่งว่ะ ได้ที่หนึ่งอ่ะ
ชนะเออ
ได้หนึ่งได้หนึ่ง ได้สองอันนี้ได้สี่ด้วยเออลงให้แม่แม่ มา หูด่าจิ้มลูกโป่งสีตัวเองไอ้เหี้ย จิ้มด้วย ถอยดิ เอ้ยจิ้มละโมเอ้ยอย่าเอาเว้งใครจิ้ม
เฮ้ย
เออ
อะไร
แม่งแม่งเอ้ยสีแดงอย่าบังดิ เฮ้ยได้อีกแล้วอ่ะจิ้มเอาลืมลืมจิ้มเขียวจิ้มเขียว พวกคนไปจิ้ม โอ้โอ้โอ้เฮ้ยมันมันเอาไม่ได้เอามันเอาไม่ได้จิ้ม มาดิเฮ้ยอีเออ กูก็ไปจิ้มอยู่คนเดียว อย่าไปโกรธใครวะ โอ้จิ้มสีของกู เอาจิ้มรัวๆเลย นี่บ้าบ้าข้างบ้าไปแล้วเอา โอ้สิบหก ได้เยอะจัง มาหมดเลยสิบเจ็ดสิบสามสิบแล้วก็แปดครับ หืม กด แบบเอ้ย ชูดบาส ชูดบาสครับอุ้ยชูดไปสามเอาไปสามแต้ม ขโมยขโมยมาครับชูดไปสามแต้มเอาเอาไปเอาไปโทษโทษเอา เอาไป เอ้ยไอเหลือง นี่ไงเอ้าโยนให้มันมาโยนดื้อๆหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม เอาโยนให้ใครเนี่ยเอา เอาไปเอาไป สามแต้ม ไม่โดน ถอยไป โอ้โห โดนรถใครวะ แปดแปดแปดเลย โอ้โหเฮ้ย โดนเจ็ดเจ็ดไอเขียวได้สิบสองอ่ะ ไอเหลืองก็ได้สิบสอง เว้ยเว้ยเว้ย เอา อะไรเนี่ยเอาสองแต้มพอ
การตำรวจมีสอง
หรือไม่ก็ได้ไม่ให้เป็นที่โล <laughs> โดนดีได้สามแต้ม ได้สิบสี่แต้ม
มีความพร้อมนะครับแล้วก็
เอ้ยเอาวืดโดนไปไหนวะเนี่ย
วันนี้เรา
เอ้ย
ต้องมา
เอาโอ้
แต่คณะมนตรี
นี่ไงโดนไปดิสิบเจ็ด โดนโดนดื้อๆ
ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเปิดเผยว่าจากจำนวนคนไทยในฝั่งเมียนมา
เอ้ ยได้ได้สาม
มีผู้ต้องการเดินทาง
แต่ได้สี่เก้าหัว
หนึ่งร้อยแปดสิบคน เข้ามาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนพรุ่งนี้จะเดินทางอีก
อ่ะเต้นอ่ะเต้น สิบสิบสามสิบสามว่ะ
ยี่สิบเอ็ด คน และจะทยอยเข้ามาตามความพร้อมของ
โอ้ยชนะเย
จังหวัด
้
ให้ทำการตรวจหาเชื้อให้ชัดเจน
โว้
ป้องกันการแพร่ระบาดซ้ำ ขณะที่นายชัยวุฒิธนวัฒน์สสจังหวัดตากประชาธิปัตย์มั่นใจมาตรการ
เอา ค้างเอาเวลอัพด้วย เอา ไอเดีย
และโรงพยาบาลดำเนินการ
โฆษณามาบ่อยมาก
แม่สอดปลอดภัยจากโควิด
แต่ก็ไม่ได้บ่อยมากหรอก
แต่หากกรณีปัญหาความขัดแย้ง
สองร้อยบาท
ระหว่างกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือ
ของขวัญอ๋อ
บี จีเอฟ
ของอะไรรู้ของขวัญตะวันเหรอ
กับกองเมียนมา ซึ่งหากบานปลายจนเกิดการสู้รบก็จะกระทบกับชายแดนแม่สอด
เข้า มีอะไรอ่ะเอาไม่มีนี่เอาให้มามาเนี่ย
และมีเหตุฉุกเฉินด้วย
ผม
เออ
ยกเรื่องนี้
สามพัน ซื้อของก่อนที่จะ
ปิดยัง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 
ลบเกมนี้นะ
เราไม่สามารถ
เออ
เรื่องของประเทศ
อืม
ซื้อหมวกไปหมวกกระต่ายซื้อไปทำไมไม่รู้
รู้ทั้งหมด
แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ
มันกลาง
สำหรับใครที่สนุกกับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด sub เอ้ยเดี๋ยวกดติดตามกด sub กันโอ้ยมือ <laughs> เอาว่ากดกด subscribe แล้วกันนะ
มีตัวอย่าง
กดติดตามแหละ อืม ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับผม ไปแล้ว
ยังมีผลกระทบจากการ